สวัสดีครับ ผมนายอัศวิน วิลันโทนะครับที่ปรึกษาการขายบริษัท VG Car สาขากระบี่นะครับ วันนี้นะครับผมจะนำเสนอรถยนต์ All New MG5 สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ด้านหน้า 45 องศานะครับ มาดูกระจังหน้า ได้แรงบันดาลใจมาจาก Burning Grill นะครับผมนะทำให้รถดูสวยงามดุขึ้นนะครับผม มาพร้อมกับ ไฟโปรเจคเตอร์ LED และไฟ Daytime Running Light นะครับทำให้ลูกค้า เวลาขับกลางคืนดูสว่างยิ่งขึ้น และไฟ Daytime Running Light นะครับทำให้โดดเด่นนะครับผมสวยงามเวลากลางวันนะครับผม มาดูส่วนตัวล้ออัลลอยของ All New MG5 นะครับ จะเป็น Max 17 นะครับผมปัดเงาสวยงามดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับ เข้ามาดูกันเลยนะครับ มาดูจุดที่2นะครับของผู้ขับขี่นะครับ มาดูตำแหน่งแรกนะครับตำแหน่งแรกนะครับจะเป็น Smart Keyless นะครับ สมมุติอย่างเช่นนะครับ Smart Keyless มีประโยชน์ในสำหรับลูกค้านะครับ อย่างเช่น ลูกค้าถือของพลุงพลังนะครับ สามารถใช้ตัวเปิดปิดอัตโนมัติตรงนี้ได้เลย เปิดประตูได้เลยนะครับ มาดูห้องโดยสารผู้ขับขี่นะครับ ตรงนี้นะครับมาพร้อมกับ เบาะนะครับ เบาะหนังนะครับ เบาะหนังสปอร์ตสวยงามยิ่งขึ้นนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ วัสดุภายในของเรานะครับ จะเป็นหนังนะครับพรีเมียมดูสวยงามนะครับ มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ปุ่มออโต้โฮนะครับ เบรกมือไฟฟ้าช่วยให้ลูกค้านะครับ มีประโยชน์ใช้สะดวกสบายนะครับ และสำหรับปุ่มออโต้โฮนะครับ เวลาหยุดไฟแดงนะครับ สามารถ หยุด เบรกขนาด เอาเท้าออกจากเบรก ได้อย่างทำให้คุณลูกค้าไม่เมื่อยล้านะครับ ในตรงนี้ นะมาพร้อมกับพวงมาลัยนะครับ มัลติฟังก์ชันต่างๆนะครับ ปรับได้น้ำหนัก 3 ระดับนะครับในตรงนี้ มาดูจุดที่ 3 ของเรานะครับ เป็นจุด ตำแหน่งของผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ผู้โดยสารตอนหลังเข้ามาดูข้างในเลยครับ ผมจะนั่งให้ดูนะครับ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับ Headroom นะครับ กว้างขวางดู สบายยิ่งขึ้นนะครับ Legroom นะครับ ขนาดยื่นเท้าก็สะดวกสบายครับ ไม่อึดอัดนะครับ มาพร้อมกับตัว แอร์มีแอร์ตอนหลังให้นะครับ แล้วก็ช่อง USB ให้สำหรับคุณลูกค้าด้วยนะครับทำให้ดูสบายนะครับ นั่งไม่อึดอัดนะครับ สำหรับตัวผู้โดยสารตอนหลังนะครับมาพร้อมกับ ISOFIX นะครับจุดยึดเบาะเด็กนะครับท่านที่มี เด็กน้อยนะครับ ทำให้ มีจุดตรงนี้ทำให้ ดูมีความปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับสำหรับมีจุดยึดเบาะเด็ก นะครับ มาดูในจุด ตำแหน่งที่ 4 ของเรานะครับ ท้ายของ MG5 นะครับ เป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์หลัง 3 จุดให้กับคุณลูกค้านะครับ แล้วก็ ฝากระโปรงนะครับแบบผ่อนแรงนะครับทำให้คุณลูกค้านะครับสะดวกสบายนะครับ สำหรับการเปิดฝาท้ายนะครับ ข้างหลังก็สัมภาระ กว้างขวางใหญ่โตนะครับ มาดูตำแหน่ง จุดที่ 5 ของเรานะครับ ตำแหน่งจุดที่ 5 ของเราจะเป็นผู้โดยสาร นั่งข้างของผู้ขับขี่นะครับ ตำแหน่งของผู้โดยสารนั่งข้างนะครับตำแหน่งตรงนี้นะครับผมจะมีสลูฟ ให้สำหรับคุณลูกค้านะครับดูหรูหรายิ่งขึ้นนะครับพร้อมกับแอร์แบ็กรอบคันให้นะครับ มาพร้อมกับช่อง USB นะครับ2ช่อง นะครับแล้วก็หน้าจอ 10 นิ้วนะครับทัชสกรีนได้นะครับ MG5 ของเรานะครับจะมีระบบ iSmart นะครับ จะคำสั่งเสียงได้ 3 ช่องทางครับผมช่องทางแรกก็คือทัชสกรีนนะครับ ทัชสกรีนสามารถ โทร 50 นาทีได้หรือไม่ก็ต่อกับ Apple CarPlay ได้นะครับผมในตรงนี้กับหรือว่า True Music ได้นะครับผม คำสั่งที่2นะครับเป็นคำสั่งทางโทรศัพท์นะครับคำสั่งโทรศัพท์นะครับก็สามารถเปิดปิดนะครับ ด้วยผ่านมือถือได้นะครับในตรงนี้ คำสั่งที่3นะครับเป็นคำสั่ง เสียงนะครับผมคำสั่งเสียงนี้สามารถ สั่งเปิดแอร์นะครับเบาแอร์ได้นะครับผมเปิดปิดกระจกขึ้นลงได้นะครับในตรงนี้ของเจ้า MG5 สามารถสั่งการได้ทั้งหมดเลยนะครับ มี3ฟังก์ชันด้วยกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต อธิบายในตัวของตำแหน่งที่ 6 ของเราตรงนี้นะครับ ขออนุญาตเปิดนิดนึงนะครับฝากระโปรงหน้า ครับตำแหน่งที่ 6 ของเรานะครับเจ้า MG5 นี่ครับผม สมรรถนะนะครับแรงม้าอยู่ที่114 แรงม้านะครับผม150 แรงบิดนิวตันเมตรนะครับผมตรงนี้ น้ำมันนะครับสามารถใส่น้ำมันเบนซิน ได้ทุกตัวเลยนะครับในตรงนี้นะครับระบบความปลอดภัยนะครับของเจ้า MG5 ตรงนี้นะครับมีระบบความปลอดภัยคือ1นะครับผม ระบบ ABS นะครับระบบกันล้อล็อกนะครับผม EBD นะครับระบบการกระจายแรงเบรกนะครับ แล้วก็ระบบ เกียร์นะครับระบบเกียร์ของเราจะเป็น8 สปีด นะครับ เดี๋ยว ผมนะครับน้องไอซ์นะครับจะพาคุณลูกค้าไปทดลองขับกันนะครับ